สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันรอบบ่ายพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะ บ่าวลีนั่งอยู่ฮ่มต้นม่วงพี่น้องเอ้ย ลมเย็นๆ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เอาครับ ช่องบ่าวลีสะพานบุญ Channel เนาะพี่น้องเนาะ โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวลีตอนนี้ก็ยังอยู่ที่แหละ แขวงบอลิคำไซ เมืองปากซันพี่น้องเอ้ยเนาะ มาดูแล หรือว่าส่งข้าวส่งน้ำให้เตียงหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย แล้วก็ขอบุญขอบคุณอันพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่ส่งกำลังแรงใจกันเข้ามาพี่น้องเอ้ย กำลังใจมีในคราว มีในยามคราวมีอันตรายเนาะพี่น้องเนาะ กำลังใจเนี่ยก็สำคัญที่สุดพี่น้องเอ้ย โดย แล้วก็บ่าวลีก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณไปทางหมู่คู่เนาะ ญาติพี่น้องเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย ที่ได้เดินทางขึ้นมาเป็นหูเป็นตา เบิ่งแยงซอยกัน ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ หลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นทางบ่าวบุญ บ่าวยาว ลุงเฮิม บ่าวจัน บ่าวเชียง ทางบ่าวทองมีเนาะ แฟนสาวบุญบ้านนา แล้วก็ทางผัวสาวปานเพิ่นเนาะ แฟนสาวปานเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ขอบุญขอบคุณเบิดสุผู้สุคน แล้วก็ขอบุญขอบคุณไปทางนายบ้านเพิ่นคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นก็ได้เสียสละเวลามาก็ โอ้ หลายมื้อ หลายต่อหลายมื้อ แล้วเพิ่นก็ฟ้าวกลับไปเนาะ เพิ่นบ่ไหว แล้วเพิ่นก็เวียกงานอยู่พุ้นก็หลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่าวลีก็เลยถือโอกาสออกมาทำคลิปเนาะ ขอบุญขอบคุณเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละพี่น้อง ก็ยังบ่ได้ขอบุญ บ่ได้ทำคลิปขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮาจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นทาง FC ทางไผต่อไผหลายๆ คนพี่น้องเอ้ย ขออภัยพี่น้อง กระเพาะขึ้นแล้วมา <laughs> โดย กำลังใจกันหลายพี่น้องเอ้ย ล้นหลามเนาะ ขอบุญขอบคุณทางสาวทองคือกัน ทางป้าจอย ทางไผต่อไผหลายๆ คนนั่นแหละพี่น้อง ที่เสียสละเวลาขึ้นมาเนาะ เติมน้ำเมือกน้ำมันขึ้นมานี่ก็ โอ้ บ่ได้น้อยๆ ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนั้นก็บ่าวลีเติมไปก็ มื้อแรกบ่าวลีเติมขึ้นมา 900,000 ก็ 2,000 บาทน่ะ ตีไปซะ 2,000 บาท แล้วก็บ่าวลีกลับลงไปหาแฟน ก็บ่าวลีเติมอีก 500,000 ก็ 1,000 กลับขึ้นมาบ่าวลีเติมอีก 600,000 ปลายหรือเปล่านี่แหละเนาะ เติมกับพี่น้องเอ้ย แล่นไปแล่นมา ต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายนี่สุดยอดมหาศาลอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นเอาเช่าห้องแหน่ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย เช่าห้อง ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่สองห้อง เพราะว่ายังเหลืออยู่สี่คนเด้ บ่าวลีนอนกับแฟน แล้วก็สาวทองเพิ่นก็นอนกับอันสาวใบเฟิร์น หรือว่าแฟนของอ้ายเตียงหั้นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย โดย เรื่องหลายๆ อย่างเนาะ ที่บ่าวลีก็อยากบอกพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าบอกผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นคือกัน ทั้งเรื่องเป็นสะพานบุญหั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวลีก็ยังเฮ็ดบ่แล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เข้าใจว่าช่วงนี้ก็บ่าวลีขึ้นมายังติดธุระอยู่ เพิ่นก็เข้าใจอยู่ มื้อนี้ตอนนี้ก็ยังเฮือนเอื้อยสาหั้นแหละ ที่บ่าวลียังเป็นภาระที่ยังบ่ได้เฮ็ดให้ลาวแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย แล้วก็ทางเฮือนน้องอุทัยก็มีอยู่คือกัน ทางเฮือนน้องอุทัยก็มีบ่หลาย มีอยากสิเหลือแร่เหลือทรายได้อีกอยู่ บ่าวลีสั่งไปแล้วจำนวนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สั่งไปให้เพิ่นแล้ว คือที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นแหละ นี่ก็เลยมาทำคลิปบอกพี่บอกน้องเนาะ บอก FC เบิดสู่ผู้สู่คนเลยหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวลียังมาดูแลเรื่องราวของอ้ายเตียงอยู่เนาะ ยังลงไปพุ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย ลงไปก็แป๊บๆ คือมื้อนั้นแหละ บ่าวลีไปแล้วก็ไปจ่ายค่าช่างให้เฮือนเอื้อยสา แล้วก็เอาประตูห้องน้ำประตูยางน่ะไปให้ลาวก่อนเนาะ แต่ว่าทางเอื้อยเกษาหรือว่าอ้ายสมบัติเพิ่นก็เข้าใจ เห็นอกเห็นใจ เพิ่นก็โทรมาถามข่าวถามคราวตลอดอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นคือกันเนาะ มีทางเอื้อยตุ๊กก็โทรมาถามข่าวอยู่ เอื้อยหล้าเนาะ เอื้อยหล้า เอื้อยหล้าอ้วนเฮาหั้นแหละ เพิ่นก็โทรมาถามข่าวอยู่ เอื้อยหล้า เอื้อยตุ๊ก พี่น้องเอ้ย โทรมาถาม เอื้อยเกษากับอ้ายสมบัติก็โทรมาเรื่อย อ้ายช่างแก้วก็โทรมาถามข่าวอยู่เนาะ ทางทีมงานเขา บ่าวแสน บ่าวจิต บ่าวต้าก็โทรมา ญาติพี่น้องก็เป็นห่วงกันหลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย ที่ส่งกำลังแรงใจมาให้ทางทีมงานเฮาเนาะ แล้วก็ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวลีก็นี่แหละ ยังอยู่พี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่กันสี่คน พี่นางก็คิดฮอดหลาน ก็ปานนั้นคิดฮอดน้องบิลลี่ว่าซั่น ก็บ่เป็นหยัง อดทนสู้ทนไปพี่น้องเอ้ย ค่าใช้จ่ายก็คือว่านี่แหละ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็หลายพี่น้องเอ้ย ยิ่งอยู่หลายคนก็ยิ่งหลายเนาะ แต่ว่าหมู่คู่ก็เพิ่นก็เสียสละเวลาขึ้นมาเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กัน ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ทั้งลุงเฮิม ทั้งบ่าว บ่าวบุญเนาะ บ่าวยาวเพิ่นก็อยู่กันตั้งแต่มามื้อแรกๆ พู้น หากะกลับมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ทางบ่าวเชียงบ่าวจันทร์ขึ้นมาสมทบขึ้นมาอีกเนาะ บ่าวลีไปแล้วก็ทางบ่าวศรีก็มาสองรอบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวลีในฐานะผู้เป็นน้องชายของบ่าวเตียง ก็มื้อนี้ถือโอกาสออกมาขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ ขอบบุญขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คนญาติพี่น้องหั้นแหละ ที่เสียสละเวลามา เสียทั้งเวลา เสียทั้งงาน เสียทั้งเงินนั่นแหละ เพราะว่างานเพิ่นก็หลาย อยู่พุ้น รับผิดชอบอยู่พุ้นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ งานของบ่าวจันทร์บ่าวยาวเพิ่นก็มี รับผิดชอบก็มีอยู่ เพิ่นก็เสียเวลามา เติมน้ำเมือกน้ำมันขึ้นมา เสียค่าอยู่ค่ากิน เสียค่าห้องค่าพักก็ โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่าวเชียงเพิ่นก็ บ่าวเชียงบ่าวจันทร์นี่ขึ้นมาพร้อมกัน แต่เพิ่นอยู่จักมื้อบุ เพิ่นขึ้นมาฮอดช่วงแลงๆ เนาะ บ่าวลี แล้วก็ตื่นมาก็เป็นบ่าวลีกลับไป แล้วก็บ่าวลีไปพุ้นสองมื้อ ก็บ่าวลีขึ้นมา 3-4 มื้อนี่แหละ กับบ่าวเชียงกับบ่าวจันทร์มาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามาโดนอีหลีนี่คือลุงเฮิม บ่าวบุญ กับบ่าวยาว แต่บ่าวยาวนี่เพิ่นกลับพร้อมกันกับบ่าวลีเนาะพี่น้องเนาะ โดยทางบ่าวศรีเพิ่นก็เดินทางขึ้นมา บ่าวศรี บ่าวพามีหั้นแหละ บ่แม่นบ่าวพามี ที่บ่าวทองมี ขออภัยพี่น้องเอ้ย เดินทางขึ้นมาส่งพี่นางเนาะ แล้วเพิ่นก็กลับไป รอบก่อนนั้นเพิ่นก็มาเยี่ยม แล้วก็กลับไปคือกัน โดยก็ขอบบุญขอบคุณที่เพิ่นเดินทางขึ้นมา ไปกลับนี่ก็ ป๊าดโธ่ บ่ได้แม่นไกลๆ เด้พี่น้องเอ้ย บ่าวยาวกับป้าจอยเพิ่นนั่งมานำหลังมื้อน่ะ จนว่าวินหัว จนว่าเฮ็ดอิหยังบ่เป็น นั่งทางหลังเด้ ต้องบอกว่านั่งรถ 7-8 ชั่วโมงนะพี่น้องเอ้ย ไกลพอสมควร บ่าวลีเป็นโชเฟอร์ขับมา <laughs> ก็ถือว่าขับมาได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวยาวก็บ่ได้เปลี่ยน แต่ว่าบ่าวลีนั่งทางหน้านี่ กับแฟนเพิ่นก็นั่งทางหน้าเด้ เพิ่นท้องเพิ่นก็ว่าโอเคได้ บ่ได้ค่อยเป็นหยังเท่าใดว่าซั่น แต่ว่าผู้นั่งทางหลังนี่มันอยากวินหัว มันอยากฟึบฟับฟึบฟับพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยก็เหตุการณ์แบบนี้กันเนาะ ทางครอบครัวเฮาก็เพิ่งเจอเป็นครั้งแรก พี่น้องก็ตกใจอยู่เนาะ ก็บ่เป็นหยัง ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็จั่งค่อยแก้ไข จั่งอดทนไป สู้ทนไปพี่น้องเอ้ย บ่าวลีกินแกงเห็ดกับสาวทองมาแล้วก็พอขึ้นละพี่น้องเอ้ย โดย เอากะ ตอนนี้กะเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงบรรยากาศค่ำๆ มาทำคลิปขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายต่อหลายคน โทรเข้ามาทางแชท ทางไลน์ ทางอิหยังต่ออิหยัง หลายๆ ช่องทางที่ติดต่อเข้ามา บ่แม่นแต่ว่าทางช่องบ่าวลี ทางช่องทีมงานเฮาเบิดสู่ผู้สู่คนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ส่งกำลังแรงใจกันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คนหลายๆ พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวลีเองก็คอมเมนต์นี่ก็บ่ได้ตอบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายขนาด <laughs> ส่งกำลังแรงใจกันเข้ามาพี่น้องเอ้ย ที่สำคัญก็เพิ่นเป็นห่วงทางบ่าวเตียงหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็ส่งกำลังแรงใจมาเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังแรงใจให้ทีมงาน แล้วก็บ่าวเตียงพี่น้องเอ้ย บ่าวลีเองก็มีพี่น้องกันอยู่สองคนนี่แหละ คือพ่อแม่พี่น้องก็อาจจะฮู้ดีเนาะ มีอ้ายเตียงแล้วก็มีบ่าวลีผู้เป็นน้องพี่น้องเอ้ย มีกันอยู่สองคนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีหมู่คู่คอยเป็นกำลังใจให้พี่น้องเอ้ย ก็กำลังใจก็เห็นกันยามนี้แหละ ยามมีข่าวอันตรายนี่แหละพี่น้องเอ้ย กำลังแรงใจนี่ก็สำคัญเนาะ เฮาเบิ่งคนก็เบิ่งกันได้ช่วงนี้แหละพี่น้องเอ้ย เห็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ เห็นกำลังใจส่งกันเข้ามาล้นหลามพี่น้องเอ้ย หลายเนาะ พี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศ เพิ่นก็คอมเมนต์โทรเข้ามาถามข่าวถามคราวหลายพี่น้องเอ้ย เจ้า ต้องบอกว่านับถือน้ำใจเพิ่นเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ โดย ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวลีกับแฟนกันอยู่แล้ว พักอยู่ห้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็เพิ่น สาวทอง สาวใบเฟิร์นกะกับแฟนกะ เดี๋ยวเพิ่นสิคุยกันอยู่ เพิ่นได้ออกไปเลาะเปิดหูเปิดตาแหน่จักหน่อยว่าซั่น แถวฮิมน้ำโขง เพราะว่าอยู่นี่มันก็ใกล้น้ำโขงแล้วเด้พี่น้องเอ้ย อยู่นี่ก็เป็นอิหยังก็ ข้ามไปนี่เป็นจังหวัดบึงกาฬบ่ว่าซั่น ใกล้ๆ นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ โดยถือว่าก็เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ ที่ได้ขึ้นมาพักแล้วก็ดนพอสมควร แขวงบอลิคำไซพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพิ่นกำลังซ่อมแปลงทางอยู่ ที่บ่าวลีเดินทางขึ้นมาก็ มันทางมันเป็นบางช่วงบางตอน เฮาแล่นไวก็บ่ได้ แล้วก็แฟนบ่าวลีท้องนี่ บ่าวลีก็บ่อยากแล่นไว ย้านมันกระทบกระเทือนกับน้องน้อยเพิ่นเนาะ มันเป็นทาง มันเป็นหลุมเป็นบ่อ เร่งไปได้จักหน่อยแล้วก็หยุด เร่งไปได้จักหน่อยแล้วก็หยุดจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าทางเป็นทางดีๆ เพิ่นเฮ็ดแล้ว แล้วก็เฮาแล่นไปนั่นก็ไว ก็แล่นไวก็ได้ ก็ฮอดไวอยู่เนาะ จากนี้ไปก็มาฮอดพี้แล้วก็เลยครึ่งแล้ว เวียงจันทน์ ขึ้นไปนี่ก็เป็นนครหลวงเวียงจันทน์ แล้วก็คือว่าประมาณ 150 หลักว่าซั่น แต่ทางบ่าวอันนั้นเพิ่นขึ้นไปก็ดนบ่ได้ เพิ่นว่า 3-4 ชั่วโมงพุ้นใด๋ เพิ่นสิฮอดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นซ่อมแปลงทางเนาะ เพิ่นขึ้นไปนครหลวงเวียงจันทน์กันมื้อน่ะเนาะ ทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ย โดยทางก็เพิ่นก็ยังสิเดินทางขึ้นมาใหม่อยู่ ทางเขาบ่าวบุญบ่าวยาวก็ได้ เพิ่นก็ เฮาก็คุยกันประสานกันตลอดหั้นแหละเนาะ คือว่าอีกสิบ่โดนหรอก เดี๋ยวเพิ่นก็เดินทางขึ้นมา พี่น้อง มาอยู่นำกัน เป็นกำลังใจให้กันนี่แหละ เพิ่นโดนแล้ว เพิ่นก็ต้องกลับเมือเยี่ยมครอบครัวเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ทางนั้นก็ได้ เป็นกำลังแรงใจให้กัน ในคราวมีอันตราย ในคราวมีความทุกข์พี่น้องเอ้ย โดย ทางบ่าวลีก็เมือฮับแฟนหากะมามื้อวานนี้เนาะ เพราะว่าแฟนเพิ่นก็อยู่เฮือนคนเดียว งอดๆ แงดๆ พี่น้อง ยิ่งกำลังท้องกำลังไส้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ส่งกำลังใจก็เป็นห่วงคือกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าดีเท่าอยู่นี่เฮาก็อากาศมันร้อนแท้ๆ นะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าดีเท่าเฮานอนห้องแอร์ บ่าวลีออกมานั่งนี่ก็เริ่มมีเหงื่อออกมาแล้วนี่ นั่งอยู่ต้นม่วงนี่ โดย โธ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องพามีเนาะ ทางบ่าวลาว บ่าวอันนั้นเพิ่นก็ทักมาถามข่าวถามคราวคือกันพี่น้องเอ้ย ทางอาจารย์ลาวเฮาหั้นแหละเนาะ บ่าวลีคิดว่าถ้ามันใกล้ ญาติพี่น้องก็มาหลายนี่แหละ หมู่คู่ก็หลาย แต่ทีนี้มันไกลพี่น้อง ไกลมันก็ลำบากในการเดินทางเนาะ ทางแม่บ่าวลีก็ยังบ่ได้ขึ้นมาจักเทื่อ เพิ่นก็ได้แต่เพิ่นก็บ่สบายของเพิ่นอยู่หั้นแหละ ก็มีโรคประจำตัวอ่อนๆ แอดๆ อยู่ ทางนั้นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ทางญาติพี่น้องเพิ่นก็อยากขึ้นมาหลายคนอยู่ บ่าวลีก็ปฏิเสธบ่อยากให้เพิ่นมาเนาะ เพราะว่ามันก็ โอ้ มาแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็หลายพี่น้องเอ้ย มาก็นั่งกันอยู่ซี้แหละ เมื่อยพี่น้องเอ้ย ก็ค่าใช้จ่าย ค่าเช่าห้อง เช่า ค่าอยู่ค่ากินนี่ก็ ป๊าดติโธ่ เพิ่นก็หลายอยู่เด้อ ญาติพี่น้องอยากมานำก็ได้ บ่าวลีก็บอกเพิ่นไปว่าบ่อยากให้มาปานใดเนาะ ปฏิเสธเพิ่นไปก็เข้าใจอยู่แหละว่าเพิ่นเป็นห่วง ทั้งพ่อทั้งน้องของพ่อบ่าวลีนี่ก็เพิ่นก็อยากมา น้องแท้ๆ เป็นอ้ายเนาะ เป็นอ้าย ขออภัยพี่น้อง เป็นอ้าย เป็นลุงเนาะ เป็นอ้ายของพ่อบ่าวลี พ่อแท้ๆ ที่เพิ่นเสียไปหั้น ยังเหลืออยู่คนเดียวตอนนี้ เพิ่นอยากมาอยู่คือกัน แต่ว่าเพิ่นก็บ่สบาย เป็นโรคประจำตัว เพิ่นก็อยากคนอ้วนแหน่เนาะ บ่าวลีก็บ่อยากให้เพิ่นมาปานใด พี่น้องก็หลายผู้หลายคนนั่นแหละ อยากมาเยี่ยมมายาม ทางสาวบุญบ้านนา ทางญาติพี่น้อง ทางญาติทางนั้นก็ เพิ่นก็ยากลูกน้อย แล้วก็มันไกล ก็เห็นใจเพิ่นอยู่เนาะ ถ้าใกล้ก็คือสิเต็มเบิดแหละ ญาติพี่น้องเฮาแถวนี้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังดีเท่าว่าทางทีมงานเฮาก็พอมีรถส่วนโตแหน่ ก็มาง่ายแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่าวจันทร์ บ่าวเชียง บ่าวบุญนะ เพิ่นก็มีรถส่วนโตของเพิ่นอยู่ ก็มาก็ง่ายแหน่พี่น้องเอ้ย พากันมาเนาะ ถ้าบ่มีรถนี่ ป๊าดโธ่ แฮ่งเป็นภาระพี่น้องเอ้ย เป็นภาระเลย หนึ่งนี่คือมารถสายทางเฮาก็เอา สิเอาหยังมาก็ลำบาก แล้วก็ มามันอาจสิช้าแหน่เนาะ บ่ทันใจเฮา เพิ่นก็แล่นไปตามสายทางของเพิ่นนั่นแหละ รถสายทางก็ได้ แต่ว่ายังดีแต่เฮามีรถส่วนโตเนี่ยก็มากันง่ายพี่น้องเอ้ย แต่ก็เรื่องทางบ้านเพิ่นก็ดีแล้ว พ่อบ่าวลีเพิ่นก็กลับไปอยู่แล้ว แต่ก่อนบ่าวลีอยู่กับพ่อ เพิ่นก็อีบะเพิ่นดีตนเพิ่นคือกัน เพิ่นก็มานั่งงอนๆแงดๆอยู่ซี้แหละ นั่งเหงาอยู่ตามต้นไม้ต้นตอกไป บ่าวลีก็เห็นใจเพิ่นอยู่คือกัน แต่ตอนนี้ก็ทางแม่บ่าวลีเพิ่นก็อยากให้มาอยู่ แต่บ่าวลีว่าบ่มาก็อย่าเนาะ อยู่กับแม่ เพราะว่าแม่เพิ่นก็บ่สบาย แล้วก็อีกอย่างก็เอาหลานพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาน้องบิวลี่อยู่ว่าซั่นเนาะ ขออภัยพี่น้องเอ้ย กระเพาะขึ้นแล้ว เพิ่นก็เอาหลานสาวหลานบิวลี่นี่แหละ เพราะว่าน้องบิวลี่เพิ่นก็ติดปู่ติดพ่อบ่าวลีนี่แหละ อยู่นำ มักอยู่แต่นำหั้น แม่นี่แทบจะบ่ได้ถามหาเลย แม่กับพ่อนี่แทบจะบ่ได้ถามหาปานใด เพราะว่าเพิ่นติดนำพ่อตู้ อยู่กับพ่อเนาะ อยู่ติดพ่อ พ่อตู้เพิ่นเอาใจเพิ่นเก่งพี่น้องเอ้ย แม่นี่ก็ถามหาอยู่เป็นบางครั้งบางคราว คือว่าเข้าไปเคาะห้องแล้วก็บ่เห็นแล้วก็แล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็จักฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ย จักมื้อใดสิได้กลับ แล้วก็จั่งค่อยว่ากันในตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะ โดยทางบ่าวลีก็อยู่นี่แหละ จนกว่าเรื่องราวของอ้ายเตียงสิจบสิสิ้นลงพี่น้องเอ้ย อยู่เป็นกำลังใจนำกัน แล้วก็ทางคือว่ามื้อหมู่กับเพิ่นทักมาอยู่ เขาบอกนั่นก็แม่นวันจันทร์วันอังคารเด้อ สิขึ้นมาสมทบว่าซั่น ทางบ่าวลีก็บอกเพิ่นไปอยู่ว่า ถ้ามีงานอยู่ก็บ่ฟ้าวขึ้นมาก็ได้เนาะ บ่าวลีอยู่พี้อยู่พี่น้องเอ้ย ว่าแต่ก่อนก็บ่าวลีเป็นห่วงทางแฟน เพิ่นก็อยู่คนเดียวก็เหงางอดๆแงดๆ ก็เลยไปฮับเพิ่นมาอยู่นำกันพี่น้องเอ้ย ก็มีน้องมานอนอยู่นำกันอยู่ดอก แต่ว่าก็คือว่าแหละ คนกำลังท้องกำลังไส้ ยิ่งมันก็ต้องการกำลังใจเนาะ อยากอยู่นำกันพี่น้องเอ้ย ก็เอ้า บ่เป็นหยัง เพิ่นขึ้นมาแล้วก็อยู่ห้องพักนี่แหละ เวลาเมือเฮาก็ค่อยเมือค่อยขับไปมาพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวลีต้องขอขอบบุญขอบคุณนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่ส่งกำลังแรงใจกันเข้ามา บ่ว่าสิอยู่ทางในประเทศหรือต่างประเทศพี่น้องเอ้ย กำลังใจก็ล้นหลามนะพี่น้องเนาะ ในคราวมีอันตรายก็แบบนี้แหละ เห็นกันหมู่คู่ก็ได้ ส่งน้ำจิตน้ำใจนะ กันเข้ามาเบิดสู่ผู้สู่คนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตื้นตัน ตื้นตัน บ่าวลีก็ได้ บางทีเห็นก็น้ำตาจนสิไหลเด้พี่น้องเอ้ย เห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็ โอ้ คือมันแนวใด ก็เห็นใจอยู่เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ทางพ่อทางพ่อบ้านอีหยังเพิ่นก็เสียสละเวลาขึ้นมาก็ โอ้ พี่น้องเห็นตื้นตัน ตื้นตัน บางทีน้ำตา น้ำตาคลอพี่น้องเอ้ย ก็ขอบุญขอบคุณเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ โดย เอา สำหรับคลิปนี้ก็คือว่าหั้นแหละ ขอบุญเบิดสุผู้สุคน หมู่คู่ญาติพี่น้อง ลุงป้าน้าอา ปู่ย่าตายาย พี่น้องเอ้ย ทั้งในประเทศหรือต่างประเทศเนาะ โทรมาแน่ แชทมาแน่เนาะ แล้วก็คอมเมนต์มาแน่ บ่าวลีก็บ่ได้ตอบพี่น้องเอ้ย มันหลาย แล้วก็มันท้อแน่พี่น้องเอ้ย จักสิว่าแนวใดเนาะ ก็ขอโทษขออภัยถ้าบ่าวลีบ่ได้ตอบก็ได้พี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวลีกับทีมงานแน่ กับบ่าวเตียงแน่พี่น้องเอ้ย รอชมรอลุ้นกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ตอนบ่ายๆ บ่าวลีขอกล่าวคำว่าสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย โดย